จะทำยังไงบำรุงปุ๋ย
อืม
นั่นแหละนั่นแหละ
อยู่กับช่องบุญหลายออนทัวร์ครับ อยู่ที่โกดังครับวันนี้
มันเป็นบ่ยั่ง
อยากได้ผ่านกองนี้มาใส่
บรรยากาศยามเย็นนะ
วันนี้
ตะเกียบมันเหลืองไง
อืมมันนี่ป้า
บรรยากาศวุ่นวายวันวันไฟดับ
ป้าก็สงสารเหมือนกันถ้าปลูกแล้วอะป้าไม่อยากให้ตายทุกต้นเลยหมอนมันจะ
ดับแต่บ่ายสองหอด
วันนี้
สามโมงสี่โมงกับสี่โมง
ปุ๋ยไอ้สีเขียวๆน่ะมาใหม่เนี่ยของไม่ใช่สีดำวันนี้เพิ่นได้ว่า
นี่ทำอะไรครับ
เออพอดีแล้วเลี้ยงปลากันไป
ก่อนนะฉีดไปสักสามครั้งแล้วแล้วเดือนถัดไปค่อยฉีดเดือนละสองครั้งเพิ่นมาสี่ร่องยาเพิ่นมาสี่
อ้าวเลย
อุ้ยเพิ่นปลูกหลายอยู่ที่เพิ่นปลูกไรน่ะปลูกทุเรียนงามเพิ่นเริ่มเพิ่นเพิ่นตัดไอ้ต้นมังคุดปลูกใหม่หมดเลย
เท่เลยเท่เลย
ไปสองปีแล้ว
โอ้ย
นี่แหละมันก็ไปตัดหญ้า
กรีดนะ
เฮ็ดนะ
กรีดเลยกรีดได้
โอ้ยหนูไปเก็บไว้มังคุดแหละแต่ว่าเราสอนเฮ็ดเราก็สิให้เฮาไปตัดหญ้าไปเรียนรู้
เอามาชิม
ทุเรียน
ชิมนึงนะ
นี่
โอ้ยเอาไอ้ข้าปลาอย่างเอาปลามาย่าง
มาเฮ็ดเห็นของแม่ยายกลมแล้วก็หวังดีเนาะแล้วก็ให้ยาแม่ยายกลมมาเฮ็ด
เจ๊
บรรยากาศยามเย็น
ไปใส่หงไปเที่ยว
ควัน
ไล่เนาะ
ไปใส่หงเนี่ยเขาปลูกต้นทุเรียน
หน่วยพุ่นละเนาะ
ไปเที่ยวแล้ว
หน่วยมากเปลือกบักย่างหนาเนาะ
บ้าน
เลี้ยงสาว
เอามามาที่นี่บ่สุกจักเทื่อ
เลี้ยงสาวเขาจะเปลือกหนาจ้ะ
ยังก็จนพี่ไม่ได้ฟัง
เฮ้ยตัดทำอะไรไหนเปิดคลิปหน่อย เปิดคลิปหน่อย
อะไร
โอ้
เจ้าของคลิปหนึ่ง
ใส่เสื้ออะไรนี่ใส่เสื้ออะไร
อะไรนะ
ใส่เสื้อใครนี่
อะไรนะ
ใส่เสื้อใครอยู่
อะไรนะ
ใส่เสื้อใครอยู่
ใส่เชื่อใครอยู่จอย
ดูดูลายเสื้อ
อาจอยอาจอย
เขาบอกว่าเขาลงทุนหาล้านได้ได้กำไรได้ทุนตอนปีนี้ได้สามล้านเหลือเหลือ
ต้องรีวิวหน่อยพี่
เหลือทุนแต่เขาก็เฮ็ดเฮ็ดมันถึง
อันนี้ชุดปีใหม่มันมา
รถติดไตร
เปิดเพลง
ชุดนอนเหรอ
เจ๊ใช่ในห้องน้ำเหรอ
น้องหลักนะ
แต่ถามแต่ถามไอ้
พี่นี่เองอย่าขี้นะ
เนี่ยวันนี้ปีนี้ไม่ได้เสร็จผมหรอก
ถ่ายมาทางนี้
โอ้
คำนี้แหละกำลังแซ่บ
สรุป
กำลังแซ่บเลย
สรุปแล้วแกบอกว่าแกอยากมาเฮ็ดวันจันทร์เลยได้น้องอาเสกไหม
เออมากกับมาจน
มันมารถมันทำงาน
เอาผู้สาดไปให้ไผนั่งบ่หลักไปนั่ง
ตายแล้วนี่แม่
นั่งมาได้
อยู่ว่าเจียหรอแม่
มันโดน
ขุดเก็ดแล้ว
บ่ต้องพูด
กูทำไม
เอา
บ่อย่าไปใส่กอง
อย่าไปใช้อย่าไปใช้กองนั่น
ไปหนึ่งมันมา
กองนั้นเขายังมือ
มันสิ
แสบ
เข้าใส่กัน
แสบอยู่
เอาออกครึ่งนึงมาดิบ่
ก็ก็ฉีดยาบางครั้งมันมานั่งกลับบ้าน
ไม่บอก
ตัวฟื้นเท่านั้นไว้
ไม่บอกนี่
ยังงงเลยว่ามันฉีดยา
หลงเจ้าของบ่ฮู้
ไม่บอกบอกบอกกะไม่บอกบอกกะ
มาเห็นเฉยตื่นนี่ลืมเลยไปหนึ่งมานั่งรอบ
บอกนี่ เบิดแล้ว
ไม่ว่าทางสั้นกับพักกันใส่ถุงมือแล้วก็ใส่ถุงมือยางสวม
อยู่บ่สั่นถึงมือ
บ่แล้วนี่ออก
มึงว่าแหล่พี่ๆเลย
อันนี้จงหลอกเบิด
อุ้ยยานอดนี่ล่ะบ่ยานดอกยา
มันหลง
ตายตายคอยจะสู
ป้าว่าไงจมป้าแล้วว่าไอ้หมอนยาทุเรียนไหนเอ็งอย่าพยายามไปอยู่ใกล้มันนะทำไมอะ มันเป็นสารสะสมนะที่เขาสูดเข้าไป
อู้อันมัน โต๊ะหัก
กับผมมันนึงถ้าโดนปิวปุ๊บผมเองร่วงเขาก็ว่าอืมมันแมนอยู่บ่มันไปอยู่แมน
อืม
เด้อ
มันมันมันไม่ออก
อืม
มันนั่นมันโดนโลนตาม
หัวล้านแหม่
บ่มันบ่ได้ถือยาเด้บ่ได้ถือยาอะตอนเขาพ่นจังเสียเราพ่นสูงเสีย
ผู้ไปโดนยาทุเรียนมาติว่า
กินมาดิกิน
กิน
มานี่มานี่
พี่
เอ้มึงเดี๋ยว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 พวก
ละยาง
เห็น
น้ำลายไหล
นั่งไป
ไอ้ตัดยากูแน่
นั่งก่อน
รอ
นั่งลง
ถามว่ามึงก็ไม่เฮ็ดกูนะ
รอ
เอ๊ะเอ๊ะ
ชิน
กิน
อันนี้ปูก็มาเฮ็ดเอาเด้นี่นะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
บอกให้นั่งลงนั่ง
เลยว่า
นั่งลงกิน
ต้องต้องบอกให้ปลาไหลบอก
ไม่ไม่
ให้มาเฮ็ดให้บอกบอก
เบิ้ง
โตคิดว่ามันบอกคือเหรอโตยาของบ่เห็นเลยเฮาบ่ว่าหยัง
เออ
ไม้นี่กลัวไม้
ตอนแรกนึกว่าจะท่านมาฉีดพอดีป้ามันโทรมาไอ้หมอนเองเองอย่าเพิ่งปล่อย
เดี๋ยวไปแข่งมาเลย
วันก่อน
ต้องจุดแล่นนี่เว้ยเห็นจุดย่านแล่นเหนียวต้องหมดเนี่ยเอาต้อง
ระวังระวังมันงับมือ
บ้า
มันงับมือพับ
ตั้งแต่ตอนที่ไล่ๆมาฉีดครั้งแรกวันนี้รอบสอง
มึงเอาลบลบมาบ้าน
ครับ
เอาคือบ่เห็นกินไปทางคนน้ำ
นี่มีอยู่
มันก็เลยบอกหนูว่าเองอย่าเพิ่งปล่อยให้ของเขาเด้อสิบวัน
นี่ถ้าแกต้องรีวิวแล้วล่ะ
เปิดต่อมเปิดต่อม
จับ
เปิดต่อมรับประสาท
เปิดต่อมรับรถ
ให้ตะกองนี่นะ
หมูวะเค็มจังวะ
ต้มต้มตายแล้วนะคือนะ
ตายว่าเป็นหยังดอกต้นต้นเม็ดไม่เป็นหยังต้นอย่าให้อย่าให้ต้นแท้
ต้นน้อยๆนั่นแหละ
อืมต้นต้นน้อยๆสร้างมันอย่าให้ต้นแท้ตาย
เส้นน้องไม่งามอยู่ทั้งโคกเขายังปลูกอยู่เส้นเส้นน้องไม่งามมาสายตี
เลข
กลางดงเลยเขาจะ
เอา
มามามา
ฟัง
เอาจะจง
เปิดอะให้ยายจงก่อนเออ
อยู่สายแปดนะออกมาน่ะถ้ากิน
โอเคโอเค
ก่อน
เปิดต่อมรับรถ
แต่มันไม่วิ่ง
สร้างน้ำห้องบาทหนึงเลย
เก็บมันอันนั้น
บ้านเรามีทุเรียนดกขนาดนี้ด้วยเหรอ
บี
ทำไมเหมือนกันจัง
อ่ะ
ใจน้ำนั่นล่ะเห็นของเขาสำเร็จเท่ากับ
ใส่ท่อหนึ่งใส่ท่อสองใส่ท่อสามใส่ท่อสี่ใส่ท่อห้าจน
เขาจะเป็นลงเขาเขาจะเป็นลงรับซื้อ
เสียลุงเฮ็ดเอง
คนละแม่นมาเตียงคนทุเรียนเนาะ
รถว่างเสมอคนทุเรียนแต่ผมไม่ไปนะ
ถ้าเป็นโรงทุเรียนได้เจอไม่ใช่เตียง
ไม่ผมไม่ไป
ก็น้ำทุเรียน
ไม่ผมไม่ชอบดิน
อัน
ผมแพ้
ภายในห้าปี
ไอ้น้อง
ถึงสิบปีไม่ไม่มีลงมีแต่คนไปซื้ออยู่ในสวนหมด
ไอ้น้อง
เออคิดว่านะ
ไอ้น้อง
เพราะว่ามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยอะไรด้วยเนาะ
แต่พอท่านมีลงถ้ามีลงปราบใดมีลงปุ๊บคือมันมันต้องหาที่ขยายแล้ว
อ่ะ
คือมันต้องหาที่ขยายแล้ว คือมันล้นแล้ว
เขาเห็ดได้เลยเนี่ย
ครับพี่
เฮ็ดได้เหรอ
บริเวณเฮานี่เห็ดได้เลย
เป็นอย่างที่เฮ็ดบ่ได้
เอาเอาฟังเนี่ยได้สบาย
น้ำก็มีหยังก็มีอุปกรณ์ก็ครบครัน อยู่ที่ว่าดูแลรักษาได้ไหมแค่นั้นเลย
ครับ
ตะวันตะวัน
ตอนนี้อยู่ที่
เอาจริงไหม
ของเจนอ่ะอยู่ที่การดูแล
มาทานพี่เข้าปาก
ก็ต้องคิดที่ทีเคมีเลย
รีวิวรีวิวรีวิว
นี่ ต้องชิมกับนี่
ครับรีวิวนะครับ
ใส่เคเคมีบอกเอ้ยเจ๊
ผู้ใดว่าดีก็ไปเอามาใส่มือ
นั่นแหละยายลงมามาใส่ใส่ไอ้ยูเรีย
อืมเข้ม
นี่เปิดต่อมรับรส
เนี่ยครับตัวเปิดต่อมรับรสนะครับ ว่าเราจะรู้สึกรสชาติยังไงครับ
เอาเนื้อว่ะเนื้อ
มากินน้องมากิน
แม่ไหมแม่แม่ท่านในใบมันตายมันสน
มันจะว่าเหมือนเรื่องวัน
ครับบรรยากาศยามเย็นของสมาธินะครับ ก็จะประมาณนี้แหละ
เด้อเจ๊เพราะว่ามันเป็นอันที่ดินเหนียว
อยู่จันทร์
เห็นไหมเดี๋ยวขอจะพา
เดี๋ยวให้หมอน
ที่ดินเหนียวเนี่ยตัวสุดยอดเลยทุเรียน
ไอ้น้องมีบีว่า
ถ้ามันเจริญเติบโตแล้วคือดินเหนียวคือสุดยอด
เจ๊บีบี
ดินเหนียวดินเหนียวผสมหินแหน่จังหน่อยเพราะมัน
จูอะไร
เพราะมันมีแร่ธาตุของเอ่ออิหยังก่อนเพิ่นหยังก่อน
มอบ
นี่
เราเขา
กินจนแก้วหายอ่ะคิดดูอ่ะเหล้า
เฮ้ยเอาไปทางนู้นชุดหนึ่งอ่ะข้างล่าง
เออเออเนี่ยเนี่ยจะหั่นให้
โอ้สาวเจ๊ลงมือเอง
เลเดียมเนี่ยนี่ยังแซ่บเลยนี่
อืม
นั่นเร็ว
นี่ครับ
ผู้ใดหมากมาแซ่บเนาะ
จำว่าเข้มครับ
อย่าไปตัวเข้มมือหลังเราไปเฮ็ดให้กินอีกเลย
ผมกินเค็มได้
ผมกินได้เฮือน
แต่ผมกินเค็มยังมากเค็มเลย
วุฒเล็กอย่างเลยนี่
อย่างเลยแล้วครับ
อืม
เอาแต่เล็กจบคือมาใส่เกลือ
ใช่ครับ
หาเกลือแล้วบ่
ใช่แล้วครับ
เนี่ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
คนละตอกับ
ยกนิ้วนะยกนิ้วนะนี่
นั่นไงอยู่บางบางถาดอยู่นี่บางไอ้กระปะกระบะ
น้อง เอ้ยปีนคนเดียวตะแกนะเด้อปีนคนเดียวแล้วเนี่ยกลับมาก็จะว่าอะไรดำ
อืม
เดินไปเดี๋ยวดัง
นี่
ทุเรียนผมไปนะถ้ามันเป็นโรคมันก็ใบเดียวเขาเรียนหัวตามกันเลยเด้
อันนี้ปลายเลยเป็นโรค
นี่นะใบรางเนาะ
มันมันจะติดกันเพราะพวกนี้พืชมันติดกันไวมาก
เออนั่นเป็นลูกแล้ว
เขาก็แล่นแบบ
อันที่ห้า
คือลูกตกเตียงน่ะคือลูกกล้วย
มันจะได้
แซ่บนะครับ
มันมองป้าต้องเก็บนั่นแหละ ต้องไปทิ้งพูดอยู่บุรีรัมย์ทิ้งแถวนี้ไม่ได้ถ้า
เฮ้ยนี่
ต้นไหนต้นนั้น
โชว์เสื้อหน่อยโชว์เสื้อหน่อยหันหลังหันหลังหันหลัง
นี่ฮะอืมอ่า
มันเหมือน ลูกลูกไข่เป็นเป็นไข่แห้งอ่ะแมนดูแลถึงขนาดนั้นเลย
คนคนสองมือคนคนสามมือคนสองมือคน
แต่
เก็บ
แต่พูดถึงยาระดับหนึ่งเลยนะขนาดผมไปเฮ็ดอยู่ลงอยู่ชุมพรว่า
กาชิมกะ
ชิมไปคำหนึ่งแล้วพี่เอาเลยพี่รีวิวด้วยรีวิวด้วยพี่นี่ครับ
ไปพี่อัพรีวิว
ตัวเลี่ยนนี่คือว่า
อร่อยไหม
อร่อยครับ
โอ้
คิดว่าจะชูรสหก
ชูรสสองช้อนเลย
นี่แล้ว
ทุเรียนนี่
รสความรสความ
ลดความลดเกลือแล้วเนี่ย
สูตรสูตรรสความ
เป็นหน่วยเลยเด้
อืม
ที่ฟิตแข็งทรงจีนโดยเฉพาะเลยที่ผมไปเห็น
อืม
ถ้าเข้าตาปุ๊บแสบตาทันทีเลย
เออคุยนี่คุย
พวกนี้อย่างมันน่ะ
เออซุมบะไตรละสิไตร
บอกมาเอาไม่ผมกินผมยังบอกกินเลย
ไอ้
พี่กินไหมกินไหมคือเขาจุ่มน้ำยาทั้งหน่วยเลยน้ำยายักน้ำยาอหย่างเงินยา
อืม
แต่ถ้าแมนเอาปลูกเองยังดีปุ๊บสามารถกินได้
น้ำจิ้มบ่เอามา
น้ำจิ้มไหม
นี่มาตักเอานี่ก็ได้นี่มันหลายโพด
มันบ่คมไหมบ่คม
บ่มีดีป่ะบ่มีดี
บ่มีดีมีแต่ดีกี่ใส่บ่ได้
นี่น้องมาตักเอานี่น้องนี่หลายโพด
มีถ้วยไปอยู่
ตัวมีถ้วย
นี่ราดเลยตักใส่แก้วด้วย
มันเอาตัก
จากใส่แก้วก็ได้
นั่นนี่นี่จากไอ้ช้อนช้อนมีเดี๋ยว
เอ๊ะราดนี่เลยก็ได้
ตักเอาช้อนหนึ่ง
อืม
งานจะงาน
ตากล้องกิน
อืม
กล้ากินยัง
กินอะไรพี่ชิมชิมสองสามคำแล้วพี่ใจเย็นพี่โอ้
เลยคออร่อย
ได้พี่
กับพลอยหนึ่งสองคนมัน มันหูอยู่ดอกหอยน่ะเพราะว่ามันอยู่ในสวนทุเรียนมาเยอะ
โอ้ย
หอยหนึ่ง
ครับ
ป้าแล้วสอนมันน่ะ สอนหอดตัดทุเรียนแล้วเริ่มเริ่มแล้วขยับขยายไปทีละหน่อย
เอาแก้วมาอีกน้องเอาแก้วไอ้นี่ให้เทน้ำให้
ไม่ขมจริง ๆ ด้วย
วิธีย่างปลาไปดูย่า
เออรีวิวรีวิวหน่อยรีวิวหน่อยตาเล็ก
กินแน่ได้กินแน่นอน
ไหนไหนไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไปรักไอ้ผสมยามีกลมหลาย
เออ
ป่าเป็นพ่อมาเนาะ
อู้ดูหัวปลาแตก
อันนี้มันตัวนี้มันตายตัวนี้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 
ตัวไหนตัวไหน
ดอกมันเพิ่ม
นี่อ่ะ
อู้ควันควันไหลเลยว่ะ
มันตัวนี้เต่าเนาะนี่เดี๋ยวก็ดูตอนมันขึ้นก่อน
นี่อ่ารีวิวหน่อยรีวิวอืม
ดูยาวป่ะ
เอาตัวเดียวไว้
ไปรถ
ผมผู้ใด
ลูกเคยจะ
อู้คือหลายแถวสุดยอดสุดยอด
อยากให้หรือว่าส่งผมเกาไปอยากให้ตัดล่องซ่องเลย
รถเต่าก็ได้
คนบ่ได้ทุเรียนละเริ่มใหญ่แล้วเนาะ
ของเขาที่ใส่ยากิน
ของป้านี่
ควันคือหลาย
พอดีพอดีไว้อยู่พุ่นหน้าฝนจังค่อย
ตาแดงตัวติ้งเนี่ยอ่ะ
ก็ต้องใหญ่
ปลาที่เพิ่นซื้อมานั่นน่ะเพิ่นขายคนอยู่
การันตีจากตาเล็กนะครับ ว่าปลาตัวนี้จะได้กินไหมครับ
ได้กินแน่นอน
เขาบอกว่า
ก็อาจจะลวกอัน
มันสวยมันมันแตก
เอามาก็นั่งกินแม่ม
เราก็เลย
กินหวะ
ถ้ามีเวลา
เดี๋ยวเราก็นั่งกินข้างล่าง
เราก็เลยขอยี่
เดี๋ยวตอนนี้เวลาไปไปจังหวัดจันทร์เลยคือว่าถามถามปุ๋ยตัวนั้นตัวนี้ มันจะมีสูตรของเขา ระยะหนึ่งปีถึงสองปีเขาจะใช้อะไรอะไร
สั่งมันมันยาก
ต้องไปถามบ้าน
ยา
สุดยอดว่ะสุดยอด
เดี๋ยวก็ดูปลานี่เราจะอื้อหือเดี๋ยวก็ดู
นี่
การันตีเลย
พี่หน่อยเอามาให้
ยกเฟซเลยเหรอ
ขายให้ไม่ยีกลมไม่ยีกลมก็ยังมากล้า
ยกเฟซเลยเหรอ
แล้วนี่เขาจะบ่รู้
พันแปด
ทั่วประเทศเลยเหรอ
ของทุเรียน
มันมีไอ้ป้านี่เพิ่นบอกว่ามันมีเยอะ แต่ว่าป้าเพิ่นบ่แนะนำ
จริงเหรอ
จริงเหรอ
มันงามนั่นเลย
ผมสิตัว
ป้าเพิ่นเพิ่นแบบว่าเพิ่นบ่ให้ใส่แบบอื่นเพิ่นใส่แบบไหนเพิ่นก็อยากให้เฮาใส่แบบนั้น
ผมไม่ตัว
เขาเปิดเฟซบุ๊กเห็นปั๊บเลย
เพิ่นก็สิถามมาสภาพอากาศบ้านเองเป็นยังไงหมอนเพิ่นก็สิบอกเฮาตลอดจังซี่เลยจ้ะ
ฮะ เขาเห็นเขาเห็น
โทรมาถามหนูเลยว่าห่วยว่าปันหนู
รีวิวหน่อย
จากต้นเนาะให้สอนไหมจะได้
อ่านี่ผู้ติดตามเลยนี่
เพิ่นเพิ่นสิบอกเลยว่าขนาดนี้ต้องใส่ยาขนาดนั้นขนาดนั้น
ปลาไม่ต้องกลัว
หนูว่าเมื่อก่อนกับว่าให้ยาไปเด้อ
แล้วหนึ่ง
เข้าหน้าร้อนแล้ว
ก่อนก่อนเข้าฤดูฝนคือลมแรงมากเนี่ยตัวที่สำคัญ คือลมลมก่อนฤดูฝนเขามา
เลยว่ายาไอ้ที่ป้าส่งให้ตัวใหม่คือไหม
ถ้าแม่นทุเรียนกำลังจับหน่วยตอนที่
มันเปลี่ยน
ตอนที่กำลังจับลูกจับดอก
ไม่ใช่มันเป็นน้ำ
เกิดลมขึ้นมา
เรียบร้อย
แมนเรียบร้อยนี่คือข้อเสีย
ของตะแก่เฮาดกหลายจนว่าโค่นต้นหนึงมันบ่เสียทิ้งเลยน่ะ เนาะหมอเนาะพวกมันนี่เราโคนต้นนึงเต็มๆเลยเนาะ
พวกนี้มันต้องฉีดยาตามระบบเขาเด้ที่ที่เขาที่เขาอันนี้มาเฮ็ดมานะต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จมาแล้ว อย่าถามคนที่บ่ประสบความสำเร็จ
บ่ฮู้เรื่อง
บ่แล้ว
มันนั้นผมมาเมื่อแรกผมจำบ่ได้ไหมตัดผมไหมผมจำบ่ได้ไหมตัดเนี่ย
เดี๋ยวถ้ามีเวลาไปไปถามไปถามด้วยกัน
แต่แม่มันเตรงกระจรันเนี่ยกะกนตะแกกัดสไลด์กัดปร
ใครถาม
ไปถาม
ไปร้านเฟอร์นิเจอร์เขาถามลูกตะแกเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
อีหลีอีหลีนี่ความจริง
เรียนอ้อยเด็กสมเอาบัตรเนาะ
อิทธิพล
อิทธิพล
เจ้
เรียน
อันอัน
กาวดี
ของเพิ่นนี่พาพา
ตะลีเท่าไอ้นี่
คนแรกบ่ได้พา คนสองคนสามพา
จะถ้าเนี่ย
ว่าแล้ว
ถ้าเฮียลูกชายเฮียแต่งงานเนี่ยเขาจะเอารถมาให้ฟรีเลย
ใช่สาม
อะบางโอยนนนะแดงกีถ้าเจอกาแฟจระนะ
ไอ้ายนี่ได้เป็นไม่ยิ่งนะ
ก็น่าเอาส่งให้จะน่าจะ
สุดอะจริง
อยากได้ที่ยิ่งที่อย่าง
ผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงค่ะเออผู้ชายค่ะ
ๆผู้ชายนะคะ
ไอ้ก้าว
นี่ไงครับ โอ้ตะแกโอ้โหแซดให้คิวอยู่ตะแกถาม
แต่เท่าไอ้บางโกนจะแค่ครับเป็นเยอะเยอะสลิงจะถ้า
อืม
เป็นขาขาย
โอ้ครับ
แซ่บ
นุ่มไปเลยครับมาตะเล็กจะไปเอิ่นพ่อยหนึ่งมาแน่
เบิ่งปลาเลยเด้อ
คิดว่าเราสิอยู่แล้วไป
บอบอบอ
เอานึ่งหลัง
ดูปลาตะเล็ก
ก็ต้องเออจะต้องตัวว่าอย่าถามเรื่องทุเรียนนางสิมันจังสิมา
เจ๊เจ๊จะถามเรื่องทุเรียน
เออนางสิ
แม่
วัตถุเรียนบนหัวคือหยิกแท้
หนึ่งล่ะว่าหนึ่งมานำ
เออหนึ่งหนึ่ง
อ้าว
มันอยู่แถวนี้มันเป็นยังไง
ที่หนึ่งเด้
มันอยู่บ้านใดอยู่หม่องนั้นมันไปน้ำอาถง
นี่แหละคนที่จะบริหารต่อไป
บริหารไม่พบจะแบกไม่เทียนจะไปเล่นมีดจะเก็บ
จะมาทำโรงงานเตียงไหมแทนพ่อไหม
คนที่บริหารต่อไป
ไปพี่จ้อยอะ
ผมว่าปีหนึ่งซื้อแต่รถแหละกูว่าเนี่ยปีหนึ่งซื้อแต่รถแหละกองกันเอเลยแหละกูว่า
อยากก็ไปเฮ็ดเครื่องเสียงกลางแจ้ง
อยากเห็นอยู่มันไม่ไม่มีคนดูแล
มันต้องมี
นี่เจิน
ต้องมีโอเล่
มา
นี่พี่เจน
ผมว่าฮะ
ตอนนี้เขาถามเวทีหลาย
เปิดเปิดงานบุญ
เออ
งานงานบวช
งานศพ
งานแต่งวันวันหนึ่งตีเฉลี่ยไปเลยหมื่นละพันหาหรือพันหนึ่ง
ก็ได้สักนี่ละมือละพันหา
ผมมามันได้จ้ะ
กินฟรีอยู่ฟรี
ไอ้โอเล่ก็จ้างจ้างรายวันไป
เราฟรีเบียร์ฟรี
แม่นค่าดูแลค่า
จริงครับ
เวลาแก้สถานการณ์ฉุกเฉิน
จับโคตร
อืมเป็นไงเป็นไงตัด
อย่างนี้ต้องให้มันสุดเลย
นี่
มันมันสุด
เป็นเวทีเพราะว่าตอนนี้งานเวทีเขา
ลามันเห็ดแต่ไม่เห็นมันสุดก็ให้มันสุดไปเลย
หมูกระทะอยู่
อยู่ใส
สับเกีย
รถแห่จอดประกบเลย
หาคนตีกัน
ไม่ต้อง
เดี๋ยวผมเป็นการให้เจ๊
ไปเลยอาสูอย่างนี้เลย
เดี๋ยวผมเป็นการให้ครึ่งเครื่องขึ้น
ผมอ่ะ ผมเป็นการได้ตลอดคืน
ไม่ได้ตีกันเลย
บ้านอื่นที่ล่ะ
มือเดียว อันคนบ้านอื่นบ้านอันคนเดียวตีกัน
ผมถึงเล็บนี่
ไม่รุ่นบ้านเฮาน่ารักที่หยังบาง
จริงขอขอชมเลยว่าน่ารัก
ยังไงผู้ใหญ่บ้านขอไว้
วัยรุ่นบ้านเฮาสุดยอด
สุดยอดน่ารักนะ
อย่าเด้อจังได
บอบอว่างอาทิตย์
สองสอง
เขาเรียกว่า
ผู้ชายหน่อยสองผู้ชายหน่อย
นี่
มึงดีมากูดีกลับ มึงร้ายมากูร้ายกลับ
ขอไว้
ประมาณนี้
แต่ใช้มือแต่เกาดิ
ยันยันแบบบ้านอื่นเต้นมาเลยบ้านเฮาใจให้
บอกหัวผู้ยังมารยาทดีเลยเนาะ
คุณดึกจะเออ
นั่นเราจะมาเป็นลูกน้องเก้มืออื่นมือนี่
ใส่ใส่อันนี้ใส่ง่าย
มันไม่เอามือแล้ว
แต่ว่ามันทำงานละเอียดเนี่ย
มันรู้จักแต่ตัดอยู่อ่ะ
กายมีไอ้มีเพื่อนชอบนอนในห้องน้ำเลย
เอาแล้วหยุดยาวเป็นอย่างนั้น
แล้วเสียก็ต้องกำชับเนี่ยมีมีโน่นนี่นั่นเนี่ยกลับมาแล้วก็เสียรับผิดชอบแล้วบอเลย
มาตรงก็ต้องจัดการ
บอกลับมาแล้วเสียก็ต้องรับผิดชอบ
เอาไอ้นี่นี่
คนคนที่มาที่นี่น่ะ
บีบไม่ได้
อยากอยากให้
ถอดถอดมาแบตออก
จบแล้วตัดบีบไม่ได้
ตะเล็ก
บีบไม่ได้
ไอ้เล่อะมันอยู่แล้วแบบ
ต้องบีบรถคันนี้
ตัว
คันนี้คันนี้คันนี้
ของใคร
บีบเลยบีบเลย
ของใคร
คันนี้ได้อยู่
เฮ้ยไม่มีกุญแจ
เออไม่มีกุญแจ
นู่นเลยตัดฟอร์จูเนอร์เลย
มันทำอะไรมันเกินไป
เอาเลยเอาเลยเอาเลยตัดเอาเลยนี่
แล้วปัญหาเยอะๆพี่จะรับได้ไหมเอาละครับเออ
นู่นนี่นั่นนะ
แต่ว่าไอ้เนี่ย
มันไม่ไม่ไม่ใช่แบบนิดเดียว
เอามากกับงานงานด้วยการทำงานต้องจี้ต้องบอกว่ามึงต้องทำตรงนั้นตรงนี้ทำปุ๊บสองนาทีมันทำเสร็จแล้วเราต้องมาบอกให้ว่ามันเหมือนความจำ
ไม่เปิดคุณ
มันเป็นอย่างนั้น
มาแล้วอี
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมบีบไม่ได้ เปิดกุญแจยัง
อ้าว
ลองเอามาเห็นงานแหละต้อง
เปิดแล้วเลยเมื่อกี้
ลองไปฝั่งนู้นดู ไปฝั่งนู้นอ่ะ แล้วเปิดกุญแจใช่แล้ว
นี่จะบอกเหตุการณ์
มันจะคมกันมากมันจะมีการของมัน
ตลอด
คือคือกินมันไม่ได้กินเยอะไม่มันไม่ได้กินเยอะกินปุ๊บเสร็จแล้วมันงานน่ะไปรีบนาทีเดียวแล้วสั่งจักโตกับสร้างนาทีเดียวแล้วประมาณจะกินเขาอีกมันจะงกกินมันจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่ายามมาแรงอ่ะมันมันจะกินของมัน
มันไม่ได้ต้องปรับปรุงตัวนะต้อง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 ดูก่อน
นี่ลองลองสะกิดแรงๆดู กดกดกดแรงๆหน่อย ใช่ใช่ใช่
ได้ได้
ตัดลองกดแรงๆดู
เออ ก็ได้
ตัดกดตัดแค่คอเนี่ยได้ยินเสียงไหม
ไม่ได้ยินมากเลย
ตัดลองเคาะดิ
ได้ไหม
ได้ยินไหม
ได้ยินข้างนอกไหม
ได้ยิน
เออจริงเหรอ
จริง นี่
ไหนเขาแบบมอเตอร์ไซค์ดิ
นี่มาใช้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 นี่คันสีดำเนี่ย
ของใคร
เปิดได้เปิดได้เปิดได้เลย
จ้า
ได้ได้เดี๋ยวพี่บอก พี่บอกเขาแล้ว
เหนื่อย
จริงจริงเปิดเลยเปิดเลยเดี๋ยว
เปิดเลยไปเปิดเลยไปเปิดเลยไปเปิดเดี๋ยวจะบีบเอง
อะบีบเลย
เอาจริงนะ
จริง
จริงนะ
จริง
จริงนะจริงนะ
จริงบีบเลยบีบเลยเนี่ยดูเสื้อนี่
อยากลองคันน้ำดีกว่าไม่ได้
อันนั้นแต่ไม่ดี
แต่โคตรดี
แต่เนี่ยดีอ่ารีวิวรีวิวคันนี้เปิดกุญแจยัง
มีมี
เปิดเลย
มีมีไม่กล้าเลยไปไปไป
เอาเลยตัดบีบ
เอาจริงนะเดี๋ยวเช็คเสียงก่อน
อืมดังไหมดังไหม
ได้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 อยู่ได้อยู่
ลอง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 บีบดูลองบีบเป็นจังหวะ
ได้ได้ได้
เนี่ยสุดยอดไหมอืม
เอาไม่แต่ลูกสองคน
ครับก็บรรยากาศยามเย็นสมาธิแล้วไหนจะไปเล็กปลาไปถึงไหนแล้ว
ถูกแล้วเดี๋ยวให้ต้องแก่แล้ว
อู้
เอา
คือเนี่ยสรุปแต่คันนั้นดีกว่า
คันไหน
คันนู้นอะ
คันนี้ใช่ป่ะ
อาจารย์ไม่ต้องแก่ละ
ไปเลยตะเล็กโอ้สุดยอดครับก็บรรยากาศยามเย็นของสมาธินะไม่มีอะไรมาก
เดี๋ยวสิเปิดน้ำให้ดอกมือ
ผมฉันคนละให้เพิ่นไปทางไหนเออให้เพิ่นให้เพิ่นแบกเครื่องไหมตัดเอา
เนี่ยก็ขอจบคลิปเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยครับ ช่องบุญหลายออนทัวร์นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปพี่เขาตัวหนึ่งคมเนี่ย
ตะเล็กตะเล็ก
นี่ห้องคมตัวหนึ่ง
ตะเล็กปิดคลิปหน่อยปิดคลิปหน่อยปิดคลิปหน่อยพูดพูดหน่อยพูดหน่อย
พูดว่าไง
ฝากฝากกดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด subscribe
กดติดไว้
ให้กับช่องบุญหลายเลย
ช่องบุญหลายครับออนทัวร์
เออ